เอออีสากระดาบันทีนี้ อีสากระหายเอ้า มันไม่ยอมนอนนั่นน่ะ มันนั่งเฝ้าอยู่นะเห็นป่ะพอมันเห็นผมปุ๊บมันจะพยายามขอร้องให้เปิดประตูให้ดูความข้าวเหนียวถามว่าเปิดแล้วมันจะไปไหนมันก็จะวิ่งไปหาพ่อมัน แค่นั้นเองมันต้องอยู่ใกล้ๆพ่อมันนี่เห็นไหมจะใช้สายตาอ้อนวอนหาผมด้วยวิธีไหนดูนะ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  นี่นี่นี่มองพ่อด้วยนะนี่มองพ่อนี่ถามว่าพ่ออยู่ไหนพ่อมันอยู่นู่นเห็นไหมน่ะนอนอยู่เห็นไหมเนี่ยเทาๆอยู่ตรงนู้นน่ะเห็นปะเห็นเห็นหูปะ นี่ นี่นะครับข้าวเหนียวนะครับมันเป็นหมาที่มันจะต้องติดพ่อมากๆถามว่าติดพ่อดีไหมมันก็ดีแหละถ้ามันรักพ่อถ้ามันไม่กัดพ่อนะครับแต่ว่าความข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะพยายามกัดพ่อมันด้วยก็คือพ่ออยู่ไหนกูต้องอยู่ด้วย ลูกติดพ่อนะครับน้องข้าวเหนียวเนี่ยเป็นลูกติดพ่อเขาจะให้ความสำคัญกับพ่อเขามากคือดุจดั่งพ่อนี่คือฮีโร่เลยนะพ่อเขาเป็นแบบไหนเขาจะเป็นแบบนั้นพ่อเขาเป็นจ่าฝูงเขาจะเป็นจ่าฝูงเหมือนพ่อนะมันก็เลยทะเลาะกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยไม่ค่อยติดแม่ ถามว่าตัวเองง่วงไหมตัวเองง่วงมากเลยนะแต่ว่าตัวเองไม่ยอมนอนนะครับทุกคนเพราะว่า เนี่ยตามันมองพ่อตลอดเลย เห็นไหม ตามันมองพ่อตลอดเลยมันไม่ยอมเลยเนี่ย มันจะเอาให้ได้เลยคือมันจะออกให้ได้เลย ดูถ้าผมเดินไปตรงนู้นใช่ไหมเขาคิดว่าเขาจะเปิดให้เขาก็จะเดินตามผมมานะคอยดูนะ ผมก็ไม่เปิดให้นะครับ เอออีสากระดาบันทีนี้ อีสากระหายเอ้า <laughs> โอ้ตาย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  ตายตาย มันอะไรกันนักกันหนาวะ อะไรอ้วน แล้วทำไมไม่นอนน่ะ แล้วทำไมไม่นอนกันน่ะ ปล่อยหน่อยได้ไหมปล่อยหน่อยได้ไหมปล่อยหน่อยได้ไหม ฮุบไปฟุบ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  เอาแลนวนว่ะแลนวนแลนวน มันนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับพ่อก็มองหน้ามันมันก็มองหน้าพ่อพ่อก็มองหน้ามันในขณะที่พ่อทำหน้าโง่อยู่นะครับทุกคนลูกมันก็กระวนกระวายยืนมองหน้าพ่อพ่อก็มองหน้ามันมันก็มองหน้าพ่อพ่อก็ไม่มองหน้ามันแล้วพ่อมันเดินไปแล้วมันก็มองหน้าพ่ออยู่ในขณะที่พ่อเดินไปแล้วปุ๊บหลังจากที่พ่อเดินไปฝั่งนู้นปุ๊บข้าวเหนียวก็เลยทำการเฮ้ย นี่มันพัดลมโอ้เสียงสาก นี่มันพัดลมนี่หว่า ดูสิว่าสองตัวนี้อีอ้วนมันจะทำยังไงข้าวเหนียวกระวนกระวายข้าวเหนียวกระวนกระวายหลังจากข้าวเหนียวกระวนกระวายเดินวนอยู่หลายๆรอบเห็นขาข้าวเจ้าเดินไปแล้วเห็นขาข้าวเจ้าปุ๊บมันก็วิ่งไปฝั่งนู้นปุ๊บมันไปดักพ่อมันฝั่งนู้นเฮ้ย แม่ครับแม่ครับหนูเห็นพ่อเฮ้ยหนูเห็นพ่อมาฝั่งนี้มันก็ยืนมองหน้าลูกมันมันก็ยืนมองหน้าลูกมันในขณะที่มันยืนมองหน้าลูกมันลูกมันก็ยืนมองหน้ามันลูกมันยืนมองหน้าปุ๊บปุ๊บลูกมันโดดขึ้นแล้วก็โดดขึ้นปุ๊บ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 แล้วพ่อกับลูกก็มองหน้ากันโดยที่มีถังแก๊สยืนกั้นอยู่ <laughs>